โอเคครับสำหรับวันนี้ deck ที่เราจะมา test กันนะผมจะเป็น Melmetal นะผม feat กับตัวของบัตเตอร์ฟรีนั่นเองนะครับผม list อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับผมแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ Caterpie นะผมใส่2ไม่ต้องผมจะใส่แค่1นะครับผมแล้วก็บัตเตอร์ฟรี1นะครับผมที่ใส่อย่างนี้เพราะว่าใจนะครับผมจะเล่นแค่เซตแค่บอร์ดแค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะว่า set board 2ตัวเนี่ยยากมาก1เลย2เลยนะครับผมการใส่ เต็มนะครับผมจะทำให้มือเน่าค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่าบัตเตอร์ฟรีจะไม่ใช่ engine หลักของเรานะผมและ3เลยนะผมอยากจะให้การ search ของ Caterpie เนี่ย ค่อนข้างจะ100%ถ้าเราสามารถกด search ของ Caterpie ได้2ครั้งนะครับผมจะเท่ากับว่าเราจะ search ในส่วนของรากพัฒนาออกมาครบ2ตัวได้อย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าจะ search แค่ตัวพืชนะถ้าหากว่าเรา basic ออกมาหมดนะครับผมเพราะ basic มันไอ้นี่ได้เนาะ เพราะ basic มันมาจาก Pokemon ได้เนาะบางทีเรารีดได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับผม อ่ะมาดู engine หลักของเรานะผมก็คือ Melmetal นะผมเราใส่เป็นเมลตัน2ใบกับ Melmetal อีก2ใบนะเป็น engine หลักของเรานะครับ ที่ combo กับบัตเตอร์ฟรีแน่นอนครับถ้ามี heal ธรรมชาติอย่างบัตเตอร์ฟรีช่วย heal ได้ทุก turn Melmetal เราก็ยืนค่อนข้างที่จะ แข็งเลยนะครับถ้า damage ไม่เกิน40 damage นะครับให้ถือว่าไม่เข้าเราได้เลยนะครับผม แล้วก็ Pokemon อีก2ใบครับผมใส่เป็นสโนว์แลก2ใบนะครับผม ก็สำหรับใบนี้ก็แน่นอนครับผม เอามายื้อแทงนะครับผม เพราะว่า deck นี้เนี่ยใช้เวลานานมากเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย deck นี้น่าจะนานที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่า deck นี้นะฮะใช้ถึง4 Energy หรือง่ายๆก็คือใช้4 turn นั่นเองนะครับผม ยิ่งถ้าเราติด Energy ให้กับ Caterpie ใน turn แรกนะผมก็รับประกันได้เลยนะครับผมก็คือกลายเป็น5 turn แทน นะครับผม ก็แอบยากนะผมถึงแม้เมลตันเนี่ยมีท่า Amass นะผมแต่เอาจริงๆแล้ว Amass ของเมลตันเนี่ยใช้แล้วมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะใช้ได้กับแค่บาง deck เท่านั้นนะครับผมที่จะเอาขึ้นไปชาร์จ Energy นะครับผม อ่ะสำหรับ item นะผมแน่นอนครับ potion 2ใบนะผมเพราะจะช่วยให้เมลตันเราเนี่ยแทงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ X Speed 2ใบนะผม ถ้าหากว่า X Speed เนี่ยทำให้ต้นเกมเราเล่นง่ายแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ X Speed หนึ่งก็คือ เอามาสมมติว่าถ้าเขากะยื้อเหมือนกันแล้ว ไม่ตี Snorlax เราสักทีนะผมเรายัด 2G ให้ Snorlax เราใช้ X Speed 2ใบหนีก็ได้นะผมสำหรับใครที่คิดว่าเล่น Snorlax แล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมสามารถเปลี่ยนได้นะผมเป็นเชนซี่นะครับผม อ่ะต่อไปนะผม Pokemon 2 Red Grass 2นะผมRed Grass อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมจะเป็นซาบิน่าก็ได้นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าเป็นซาบิน่าก็ดีนะครับผมหรือว่า จีโอวันนี่มาช่วยปัดเศษ damage ก็ดีเหมือนกันนะผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะผม Professor Research นะผมหรือ Dr. O นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้เราไปก่อนนะครับผมก็ มือไม่แย่นะถือว่า ไม่แย่นะผมแต่ว่าข้อเสียคือไปก่อนเนาะ ถ้าไปหลังก็จะดีมากๆเลยครับ ยังไง deck เราไปหลังแล้วนะฮะ deck ที่ใช้ Energy เยอะ นะครับผมมือถือว่าไม่แย่นะ การที่เปิดสตาร์ทมามีโปเกบอลกับ Professor Research นะครับผมถือว่าเป็นมือที่ดีมากๆนะฮะ นะครับ เราเริ่มก่อนแล้ว โอ้โห รีดมาก่อนครับ เรารีด deck ก่อนครับ เอา basic Pokemon ออกมาก่อนฮะ ตอนนี้ที่เราขาดคือร่างพัฒนาฮะ เป็นไปได้เราใช้ก่อนนะผม เพื่อให้โอกาสในการจั่วร่างพัฒนาเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะผมด้วยการเอา basic ออกมาจาก deck ก่อนนะฮะ โอเคครับ นี่ก็ใช้เป็น Professor Research ไปก่อนเนาะ ดูก่อนว่าจั่วได้อะไรฮะ ค่อยลง bench X Speed และ Potion ก็เฉยๆฮะ ตอนนี้เราขาดเมเมทันนะ เราขาดร่างพัฒนากับความจริงถ้ามีร่าง basic ก็จะโอเคกว่า จังหวะนี้ลง Snorlax ไปหนึ่งตัวก็น่าจะพอแล้วนะผม คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ที่อีกที่เหลือผมอยากเว้นไว้เนาะ ผมอยากเว้นไว้ เผื่อสำหรับเมลทันนะครับผม เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็ไม่อยากเสียแคทพีนะ ถึงแม้จะเอาขึ้นไปเหมือนกับไปมอบเฉยๆ <laughs> นะครับผมก็รอดูครับว่าน้องจะรอดไหมนะฮะ ต้องขอดูวิธีการติด Energy ก่อน ถ้าติดให้แบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะรอดอยู่นะครับ โอเคปลดได้เมเมทันแล้วนะคราวนี้ขาดแค่ร่างต้นเมเมทันเนาะ เราน่าจะ search ได้2ครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวใช้ Find a Friend ก่อนนะ ใช้ไปเลยครับผม เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเอาไงต่อ เราคิดเป็น turn ต่อ turn ไปนะครับ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ เพราะบางที turn หน้าเราอาจจะโดน rest guard ก็ได้ นะครับผม ก็ อันนี้อีกฝั่งดูเป็น deck เกมไวมากเลยนะครับ ใช้ Energy น้อยนะครับผม แต่ว่าเปิดตัวแรกเป็นตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะอีก2ตัวที่เหลือที่อยู่ข้างหลังนี่ตีเราทีเดียวตายหมดเลยนะยกเว้นตัวข้างหน้านะ โอ้จั่ว Metapod อย่างนี้เราไม่ต้อง search ต่อแล้วนะครับ มันพอแล้วนะ เราให้คาบิกอนขึ้นไปแท้งเลยนะฮะ เราแปลงร่างได้เลยนะครับ แล้ว Energy ที่เหลือเราก็โถมนะครับผมให้กับเมเมทันให้เลยนะฮะ ผ่านเลยนะฮะ เมเมทัน เราขาดอีก3 turn ส่วนอีกฝั่งถ้าหากว่ายังใช้ตัวบรูซิชอยู่นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ก็ถ้ายังใช้ตัวนี้อยู่ก็ จะตีไม่เข้าคาบิกอนนะครับผม พอทำ damage ก่อน10เนาะ turn หน้าถ้ามี damage อยู่เขาจะตีออก70แต่ว่านี่ฮะ ถ้าหากว่าเรา heal นะครับผม มันก็จะ HP เต็มนะครับ เรียบร้อย HP เต็มปุ๊บ ไม่มี damage ละเขาก็จะตีได้แค่10เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวเราก็จะยืนงี้ได้ยันว่างเลย <laughs> นะครับผม ก็ Retreat จริงด้วยฮะ เทนตาคูนะครับผม ตีติดพิษน่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีนะครับ ทำฟอสมอดหรือว่ามอสโนไว้ด้วยนะ ถ้าหากว่าปั้นมอสโนเนี่ย อาจจะเข้าทางเรานะผม อ่ะ ตีคาปิกอนติดพิษมา อ่ะ ติด Energy ให้เมเมทัลนะผม แล้วก็ rest card ดีไหม เขามีมือ5ใบแต่บอร์ดเขาเต็มอยู่นะครับผม อาจจะไม่จำเป็นต้อง rest card turn นี้นะเราฮิวไปก่อน ปัดเศษไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่นะฮะ ความจริงก็ปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ เขาน่าจะต้องใช้เวลาในการตีเราประมาณ2 turn นะ โจนี่ ความจริง ไม่ค่อยมีไม่ คือเราติดพิษอยู่แล้วนะ ความจริงไม่ต้องโจนี่ก็ได้นะผม ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับติดจี้ครับ นี่ก็ กดฮิวเล่นก็ได้นะ <laughs> ยังไงก็โดนตีตายอยู่แล้วนะครับ rest card ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ที่จะดีเลยถ้า turn หน้าเราจั่วได้ ตัวของ basic ของเมลเมทัลเนาะ นี่เราก็ปล่อยไปเลยนะครับ เราขอแค่ ร่างเล็กนะ ถ้ามาเราจะได้ถมจี้ให้อีกตัวหนึ่งได้เลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม เราปล่อยไปก่อนนะ ภายแรกเราโดนเขาไปก่อน แต่ตอนนี้เราฟาร์มพร้อมแล้วนะครับผม แล้วบนบอร์ดเขาเอาจริงๆไม่ค่อยมีตัวไหนที่ต่อกรกับเมลเมทัลได้เนาะ ณ ตอนนี้นะ ที่น่าจะอาจจะเหนื่อยหน่อย คือมือเราตอนนี้นะจั่วไม่ได้เมลตันนะผมก็ยัดจี้ให้บัตเตอร์ฟรีสำหรับหนีไปก่อน แล้วก็นี่ฮะ120 Heavy Bag ก็ เดาว่าเขาน่าจะเอา Force Mod ขึ้นมานะครับผม อ่ะ Force Mod ก็ มาลุ้นกันว่าเขาจะยื้อได้ไหมนะ อ่ะ อันนี้ผมลืม rest card ความจริงควร rest card นะ ตัดมือเขาครับ โอเคครับ ตีหลับแต่เข้าแค่20นะครับ ฉะนั้นเราบัตเตอร์ฟรีเลือดเราก็จะเต็มนะครับผม และโอเค ถ้าอย่างนี้ยืดเลย ยืดเลย โอ้ ได้ซี research ยังไงก็จั่วได้นะผม deck เราเหลือแค่2ใบนี่มาเลยเมลทันนะผม ตัดมือเขาไปก่อนนะครับช้าไปหน่อยแต่ก็ยังดี นะครับผมตัดไปก่อนเนาะ แล้วก็ลงไปเลยเมลทันนะครับโถมจี้ให้เลยฮะ แล้วก็ ฮิวครับผม ตีเข้ามา20เราก็ฮิว20นะครับ ถ้า damage 40 หรือต่ำกว่าไม่ค่อยมีผลกับ deck นี้นะฮะ แล้วก็ Heavy Impact เข้าไปเลย นะครับผม ฟอสมอดนะฮะแพ้เหล็กด้วยฮะ damage เลยเวอร์ๆหน่อยนะแต่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อยากให้ Articuno แพ้มากกว่านะตอนนี้จะได้ฮิตเดียวนะผมแต่ว่าแพ้ไฟฟ้าไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ Ice Wing Articuno ตีมาก็ยัง40อยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับก็ไม่ต่างจากฟอสมอดตีเท่าไหร่ฮะ เราก็ฮิวแล้วเต็มเหมือนเดิมนะครับ หรือต่อให้ตี ใช้ Misty จนตีวิสาได้เราก็มี potion อยู่นะเลือดเราก็เต็มอยู่ดีนะ นี่ เข้ามา20นะครับผมเราก็ ยัดจี้ แปลงร่าง แล้วก็ฮิวนะครับผม นี่ครับเลือดเต็มเหมือนเดิมครับ ฟาด ยอมแพ้แล้วนะผมจบเกมเรียบร้อยนะฮะ น่าจะท้อนะครับโอเคมาครับ เกมนี้ลองเปลี่ยน list นิดนึงนะครับผม เราไปหลังนะฉะนั้น จำเป็นต้องชาร์จไหมก่อนคิดก่อนนะฮะ เขาเป็น deck ธาตุพืชด้วยไม่เสี่ยงนะครับมีสิทธิ์ที่จะเจอ Exeggutor ตีตายได้ เป็น นี่เลย โอเคเราค่อยๆฟาร์มนะครับผม Snorlax Tank นะครับ ตาม step โอเค basic ก็มานะครับ ค่อยๆเล่นได้นะ <laughs> Snorlax อีกตัวหนึ่งเราผ่าน turn แค่นี้พอ นะครับ turn หน้าเราไม่ต้องลงนะ ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะลงเมเวทัน2ตัวนะครับผม ส่วนแคทพีที่ผมไม่ลงเพราะว่า list นี้ผมใส่มาแค่บัตเตอร์ฟรีตัวเดียวนะครับผม บางคนใส่2ตัวก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเล่นกะยื้อว่าแล้วไปเลย เราก็จะปล่อย1ตัวนะครับ เอ้า เดี๋ยว ทำไมมีจี้พืช บ้าไปแล้ว Search ก่อนนะครับ Search นะครับเราก็จะได้ร่างพัฒนามา เพราะตอนนี้ออกครบแล้วนะครับผม เพราะแบบนี้นะครับผมเลยใส่บัตเตอร์ฟรีตัวเดียวนะผมพยายามที่จะทำให้เซตเนี่ยมันอยู่แค่1เซตก็พอนะครับผม ผมรู้สึกว่าประมาณนี้มันเล่นได้ละ นะครับ แต่ที่พลาดก็คือทำไมมีจี้พืชนะผม list นี้ผมไม่ใส่จี้พืชนะ อาจจะลืมแก้นะครับขออภัยด้วย แบบนี้อาจจะเล่นยากนะเพราะว่าเมเวต้าเราใช้3จี้เหล็กผมลืมแก้ โอเคโอเคดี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  ยังพอไปได้อยู่นะครับ ผ่านนะครับปล่อยคาบิกอนแทงไปก่อนนะฮะ แต่ถ้า list แบบนี้จะแพ้พวกแบบว่าพีจอร์ดนะครับผมแล้วก็แบบ ถ้าหากว่าเรา damage เราไม่เพียงพอเนี่ย ใน1ฮิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับผม แบบเพราะ list ก่อนนั้นเราก็จะมีเป็ดเติม damage เนาะ list นี้มันไม่มีเป็ดนะครับ โอเค ต่อไปเป็นจี้พืชครับอันนี้หนักอยู่นะฮะ แปลงร่างก่อนนะครับผม ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน ฮิวฮิวฮิว ฮิวยื้อไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาจี้พืชเนี่ยยัดให้กับเมลตันอีกตัวหนึ่งเพราะเขาจะแทนใส่1อันนะ โอเคเราโดนตัดมือครับซึ่งดีครับมือเราไม่ค่อยดีนะมือตะกี้นี้ มือนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> มือนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรนะครับ มือแทบจะเหมือนเดิมโอ้โหแล้วจี้พืชรัวๆอย่างนี้ไม่ดีมากๆอ่ะฮิวไปก่อน ฮิวก่อน ต่อไปได้จะติดคาบิกอนแล้วครับจี้พืชที่เหลือนะครับ เอาล่ะแต่เรื่องของเรื่องเลยนะครับตอนนี้คือเราไม่มีร่างพัฒนานะ โอเค ถ้ายื้อเนี่ยเรามีโอกาสที่จะยื้อสำหรับ Executor เนี่ย ขั้นต่ำ2 turn นะ อ่ะถ้าอย่างนี้อาจจะเป็น3 turn นะครับผม3 turn หรือมากกว่าละ โดน red card ไปมือเน่าเหมือนเดิมเลยนะฮะ ถ้าแบบนี้เราปล่อยแน่นอนนะครับติดนี่เลยสำหรับเผื่อ retreat นะเผื่อซาบีน่าเนาะ แล้วเราก็ heal นะครับ deck เราเหลือ4ใบศาสตราจารย์ออกหมดแล้วเหลือเมเวทัน2ใบนะครับก็ คิดว่าน่าจะอยู่ได้นะ น่าจะยื้อได้อีกสัก2 turn นะครับเมเวทันตัวหนึ่งจะพร้อมพอดีเนาะ มาดูซิเขาก้อยนะโอเคถ้าแบบนี้ก็จะยาวขึ้นไปอีกครับ ยื้อขั้นสุดนะครับผม มาละเมลเมทัน เราก็จะ พร้อม1คนละ ซึ่งเราฮิวได้นะ เรายื้อไปได้นะเพราะเรายังไม่ทำตัวที่2นะถ้าเราทำตัวที่2มันจะสามารถที่จะสลับลงมาได้นะครับผม เอาล่ะ คือแต่ถ้าเขาออกหัว1ทีเนี่ยก็แทบจะชัวร์นะครับว่ามันน่าจะ KO ใน turn หน้าละ พอต่อให้ผมฮิวก็ไม่พ้นขีดนะ เขาดูมือผมเนาะ น่าจะเห็นแล้ว potion เยอะนะครับถ้ามี red card อีกใบนึงก็น่าจะใส่อยู่นะ <laughs> เป็น deck พืชเกมไวเลยนะครับที่ฝั่งเล่น ทุกใบนี้แบบว่าตีไวหมดโอเค โอเคครับ turn หน้าหมดสภาพแน่ๆเราจะไม่ยื้อด้วย โอเคเรา red card เขาไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ติดจี้ให้เมลตันนะเพราะว่า อย่างที่ว่าไปเราจะทำตัวที่2ด้วยเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องกดฮิวก็ได้ครับ ถ้าเกิดซาบีน่าเราก็แค่เอาบัตเตอร์ฟรีขึ้นนะ Research เหลือการ์ดอีก2ใบ นะครับผม มา หัว โอเคมาแรงตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลนะครับตอนนี้ เรามาวัดนั้นข้างหน้านี้นะครับแต่ว่า นี่ก็ถือว่าบอร์ดเราดับนะ ในระดับหนึ่งเลย นะครับ X Speed เมเวตันอีกหนึ่งตัวอยู่อีกหนึ่งใบนะยังไงก็จั่วได้นะครับ ก็ตีเลยนะครับ Research หมดเด็ก นะไม่โดนซาบิน่าแน่นอน นี่มาแล้วฮะ ดูซิว่าจะออก 80 หรือแค่ โอเค 80 นะครับ แต่จะเข้าแค่ 60 นะ ซึ่งแน่นอนเพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงนะครับ เรากดฮิวหมดแม็กเลยนะ เฮ้ย ผิดไป potion ไปก่อน อีกทีนึงด้วยให้เต็ม max เลือดไปเลย นี่ครับ แล้วก็ rest guard เขาทิ้งซะ ตัดมือได้ตัดครับ แล้วเขายอมเลยครับ โดนเราตีตรงนี้ ตอนนี้นำแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เหมือนตีไม่เข้าเลยฮะตะกี้นี้ขนาด 80 damage โอเคครับ มาดูกันฮะ ตานี้เราไปหลังนะ ซึ่งดีนะครับสำหรับ deck นี้ deck นี้ค่อนข้างที่จะชอบไปหลังนะครับผม เจอ deck ธาตุจิตด้วย ถ้าเป็นมิวทูอาจจะต้องเร่งเครื่องกันสักนิดนึง <laughs> นะครับผม โอ้โห มิวทูจริงๆด้วยนะครับ มา เราเมเวทันเนี่ยแหละ บุกสุดกำลังกดตีกดตี <laughs> นะครับผม เซตตัว2ไว้ด้วยนะครับ แต่ยังดีนะเขาไม่มีตัวอื่นเลยนะครับ เราจั่วก่อน ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ rest card เขานะครับ ใช้เลย ชาร์จเลยนะครับ เธอหน้าถ้าเขาติดจี้ ตัวหน้านะครับผม ผมน่าจะเลือกที่จะติดจี้แล้วชาร์จเลยนะครับ อ๋อไม่ อาจจะติดจี้แล้วพัฒนาร่างนะครับผม เพราะว่าถ้าติดตัวหน้าเนี่ยเราอยากจะลด damage สักนิดนึงนะครับผม อยากจะ save damage ให้ตัวเองนะ โอเค ติดตัวหน้านะครับ turn หน้าเราจะพัฒนาร่างแล้ว อันนี้ไปเลย ว้าว อยู่ๆก็มี play ให้คิด โอเค ถ้ามาแล้วผม หลบไปก่อน แปลงร่าง ชึบ ลงละผ่านเลย นะครับ แอบเพเสี่ยงนะลุ้นอันนี้ลุ้นเขาตีเลยนะครับถ้าไม่ตีเนี่ย แผนเราล่มนะ แต่ว่าเขาน่าจะตีนะ โอเค โอเคโอเคถ้าแบบนี้เราได้เปรียบนะเราได้เปรียบนะ โอเคเราเอา แคตเตอร์ปี้ล่อซื้อสำเร็จนะ <laughs> โอเคแต่ว่าร่างพัฒนายังไม่มานะ ถ้าเมื่อกี้เราติดให้แคตเตอร์ปี้ search เนี่ยมันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผม โอเค120ครับ ซึ่งเขาไม่ทันนะเพราะว่าเขาไม่มีร้องนะครับผมเขาทำเซอร์ไนท์ไม่ได้นะฮะ turn นี้ก็จะเราจะนำหน่อย โอเคครับเขาไปเซตตัว2แล้วนะฮะ ปึ้งเข้าแค่นี้นะฮะ <coughs> แต่ว่ากันตามตรงเถอะอยากได้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วเพราะว่าถ้าโดนเขาตีเนี่ย แย่แน่ๆ คิดก่อนนะครับเขาขึ้นมาตีเราเราตีคืน เธอเนี่ยถ้าเขามี basic เป็น เตานี่เราแย่นะครับ น้ำมือเขาอย่างเยอะเลยฮะ โอ้มาแล้ว งานเข้านะครับ มีโอกาสที่ turn หน้าเขาจะจั่วได้นะ มิว เอ๊ะเดี๋ยวอ่านทันหรือเปล่าพัฒนาร่าง ปึ๊บ ผมตีโอ้ไม่ทันนี่ เขายอมเลยใช่ไม่ทันผมนับผิดนะผมต้องพัฒนาร่างก่อนร่างหนึ่งนะผมเราต้องมาก่อนอันนี้ turn หนึ่งนะครับเขาถึงจะมีสิทธิ์ชนะนะครับผม เพื่อต้องแปลงร่างเป็นเคอเรียแล้วก็เป็นเซอร์ไนท์อีกทีหนึ่งนะผมนับ turn ผิดโทษที ก็ turn นี้ก็ประมาณนี้คือถ้าเจอมิวทูยังไงต้องเร่งให้ได้ครับแล้วต้องบอกว่าต้องพึ่งว่าดวงเขาเนี่ยเน่าด้วยนะครับผมเพราะว่าคือ damage มิวทูนี่พอดีมากนะอย่างที่เห็นนะมิวเมตัน130 ลบ20ฮะ150พอดีเป๊ะ นะครับผมเจอมิวทูนี่เหนื่อยที่สุดแล้วนะครับ สู้ยากมากๆเลยนะครับผมโอเคครับหลังจากที่ playtest ไปแล้วนะครับผมโดยรวมก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับผมเล่นได้นะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือใช้ Energy เยอะและไม่ได้มีฟังก์ชันในการชาร์จ Energy มากมายอะไรขนาดนั้นนะผมเป็น deck ที่กินเวลาในการทำตั้งบอร์ดเนี่ยนานนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับ deck ตั้งบอร์ดหลายๆ deck แล้วเอาจริงๆไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่นะครับผมและ deck นี้ต่อให้มือจะดีสักแค่ไหนนะผมก็ยังช้าอยู่ดี นะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เหมาะที่เป็น deck ที่แบบว่าสำหรับคนที่หวังจะชนะในทุกเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเบื่อเบื่อเอา deck นี้ไปเล่นก็ยังโอเคนะครับผมสำหรับ engine ที่ผมใช้พูดตรงๆ Snorlax ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ในมุมมองของการเล่นจริงนะครับผมเพราะว่ามันก็อาจจะโดน ตัวที่สามารถตีแถวข้างหลังได้หรือว่ามัน ช็อตที่เราอยากจะขึ้นไปตีแล้วนะผมมันค่อนข้างช้าเลย ฉะนั้นผมมองว่าเชียนซี่เป็น choice ที่ค่อนข้างที่จะดีกว่า Snorlax ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ส่วนทางด้านของButterfree โดยส่วนตัวผมชอบเซตแบบนี้ที่สุดนะ การใส่ Caterpie 2ใบ Metapod 1ใบ แล้วก็ Butterfree 1ใบนะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะผม Caterpie เนี่ยแทบจะ thinner deck ได้ดีนะครับผม ถ้าหากว่าเราใส่ Metapod มา2ใบนะครับผม Butterfree 2ใบมีสิทธิ์ที่เราจะ search แล้วมันซ้ำกันนะครับผม ฉะนั้นเราใส่ประมาณนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะทำให้ deck เนี่ยเล่นได้สบายขึ้นเยอะนะครับผมที่ควรอาจจะเปลี่ยนอาจจะมีแค่เชนซี่แล้วก็ Red Card อาจจะลดไปเป็นอย่างอื่น นะครับผมอาจจะเป็นตัวของ support อย่างซาบีน่าก็ได้นะผมหรือคิดว่าถ้าเจอกับ Pokemon ที่มี HP แบบว่าสัก 130 บ่อยนะครับผมตัวของ Giovanni ก็จะ ช่วยงานได้ดีนะครับผมก็ลองไปปรับกันได้นะผมสำหรับครั้งนี้ประมาณนี้ผมเจอครั้งหน้ากราบสวัสดีครับผม